สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่เอ่อค่อนข้างขนลุกนิดหนึ่ง มาจากข้อความชื่อถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ด สี่ทุ่มตรงครับ
อ๋อเรื่องเล่าในท้องถิ่นใช่ไหมคะ ที่เกี่ยวกับถนนสาย หนึ่งหนึ่งเจ็ด ทางภาคเหนือ
ใช่เลยครับ เขาว่ากันว่าถนนเส้นนี้แบบกลางคืนเนี่ยไม่ค่อยมีใครกล้าใช้เท่าไหร่ เพราะมีเรื่องทำนองนี้เยอะ
ค่ะ เรื่องเล่าแบบนี้จริง ๆ มันก็สะท้อนความเชื่อหรือบางทีก็เป็นความกลัวของคนในชุมชนนั้นๆนะคะ วันนี้เราลองมาดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วตำนานเบื้องหลังมันคืออะไร
ได้เลยครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณอาร์ตเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้เอง
ไม่นานเท่าไหร่เลยนะคะ
ครับ ตอนนั้นเขาขับรถอยู่คนเดียวเลย บนถนน หนึ่งหนึ่งเจ็ด นี่แหละ เวลาก็ประมาณสี่ทุ่มพอดี
สี่ทุ่มนี่ก็ดึกแล้วนะ บนถนนที่เขาว่าเปลี่ยว
ใช่ครับ แล้วบรรยากาศคือฝนตกปรอยๆด้วย ถนนเนี่ยมืดสนิทเลยครับ ไม่มีไฟข้างทางเลยนะ มีแค่ไฟหน้ารถตัวเองนี่แหละที่ส่องไปข้างหน้า
ๆ อืม บรรยากาศสร้างเรื่องมากเลย
คุณอาร์ตก็เล่าว่าตอนนั้นเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้ว รู้สึกไม่ค่อยดี แล้วเขาก็เจอครับ คือเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวผมยาวๆหน่อย ยืนหันหลังให้ถนนอยู่ข้างทาง
เจอคนข้างทางตอนสี่ทุ่มบนถนนมืดๆนี่ก็น่าตกใจแล้วนะ
ตอนแรกเขาก็ชะลอรถนะ นึกว่าอาจจะรถเสียหรือต้องการความช่วยเหลืออะไรแบบนี้
อือหือ
แต่พอผู้หญิงคนนั้นค่อยๆหันกลับมาเอ่อปรากฏว่าไม่มีใบหน้า
ฮะ ไม่มีหน้า
ใช่ครับ คือมันเกลี้ยงเกลี้ยงโล่งๆไปเลย คุณอาร์ตนี่คือตกใจสุดขีดเลยนะ เหยียบคันเร่งหนีทันที
เป็นใครก็ต้องหนีละค่ะแบบนั้น
แล้วพอมองกระจกหลังนะครับ ยังเห็นร่างนั้นยืนนิ่ง ๆ อยู่กลางถนนเลย คราวนี้เห็นตาโบโบจ้องตามมาไม่วางตาเลยครับ
โห อันเนี้ยน่าสนใจมาก คือการเห็นภาพหญิงไร้หน้าเนี่ย มันก็ช็อกอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันผิดธรรมชาติมากๆ แต่การที่เอ่อพอขับหนีไปแล้วมองกลับมาก็ยังเห็นยืนจ้องอยู่กลางถนนเนี่ย มันสร้างความรู้สึกเหมือน ถูกคุกคามไม่เลิกรา เหมือนหนียังไงก็ไม่พ้น
ใช่ใช่ มันเหมือนกับว่าอันตรายมันยังตามมา
ค่ะ มันส่งผลต่อจิตใจโดยตรงเลย ทำให้เกิดอาการตื่นตระหนกแบบที่คุณอาร์ตเจอ แล้วสภาพแวดล้อมตอนนั้นด้วย ฝนตก ถนนมืดอยู่คนเดียว
มันยิ่งเสริมความรู้สึกโดดเดี่ยวเข้าไปใหญ่เลยเนาะครับ
ถูกต้องค่ะ ทำให้รู้สึกเปราะบาง ควบคุมอะไรไม่ได้เลย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ
ยังครับยังไม่จบ ขับต่อไปอีกสักพักไม่ไกลมาก คุณอาร์ตบอกว่า คราวนี้รู้สึกเหมือนมีคนมานั่งอยู่เบาะหลัง
โห มาอยู่ในรถเลยเหรอคะ
มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกด้วยนะครับ เขาบอกว่าได้กลิ่น กลิ่นอับๆ ชื้นๆ เหมือนผ้าเปียกที่มัน เอ่อ หมกไว้นานๆจนเน่าอะครับ โชยมาจากเบาะหลังเลย
อือหือ ใช้ประสาทสัมผัสอื่นด้วย กลิ่นนี่ทำให้เรื่องมันดูจริง แล้วก็น่าขยะแขยงขึ้นไปอีกนะ
ตอนแรกเขาก็พยายามจะไม่สนใจนะ พยายามตั้งสติขับรถต่อ แต่สุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหว เหลือบมองกระจกหลังไปนิดนึง
แล้วก็
เห็นเต็มเต็มตาเลยครับ เป็นผู้หญิงคนเดิมนั่นแหละ แต่คราวนี้เห็นหน้าเละๆกำลังนั่งแสยะยิ้มให้จากเบาะหลังเลย
โอ้ยขนลุก
คุณอาร์ตนี่คือกรี๊ดลั่นเลย รถนี่ส่ายไปมา เกือบจะเสียหลักตกถนนไปเลย แล้วเขาก็หมดสติไปตรงนั้นเลยครับ
นี่คือการยกระดับความน่ากลัวไปอีกขั้นเลยนะคะ จากเห็นไกลๆมาอยู่ข้างๆ แล้วมาอยู่ในรถ แถมมีเรื่องกลิ่นเข้ามาอีก และจุดที่น่าสนใจคือ มีคนมาเจอคุณอาร์ตสลบอยู่ในรถใช่ไหมคะ ตอนประมาณตีหนึ่ง
ใช่ครับ มีมอเตอร์ไซค์ผ่านมาเจอพอดี
ตรงนี้แหละค่ะที่มันสำคัญ คือมันเชื่อมเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเหนือจริงมากๆ เข้ากับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงในโลกของเราทำให้เรื่องมันดูจับต้องได้มากขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลอยๆ
พอคุณอาร์ตฟื้นที่โรงพยาบาล เขาก็เล่าเรื่องนี้ให้พยาบาลฟัง พยาบาลก็ไม่ได้ตกใจอะไรมาก กลับบอกว่า เอ่อ มีคนเจอเรื่องคล้ายๆแบบนี้ทุกปีเลย โดยเฉพาะช่วงเวลานี้แหละสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน
อืม แสดงว่าเป็นเรื่องที่รู้กันในพื้นที่
ครับ แล้วพยาบาลก็บอกว่ามันไปตรงกับตำนานเก่าแก่ของถนนเส้นนี้พอดี
ตำนานว่ายังไงนะคะ
ตำนานเล่าว่านานมาแล้วหลายสิบปีมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแถวๆถนนเส้นนี้แหละครับ แล้วเหมือนกับว่าโดนรถบรรทุกทับซ้ำอีกทีจนใบหน้าแหลกหายไปทั้งแถบเลย
อ๋อ นี่เองที่มาของหญิงไร้หน้ากับหน้าเละๆที่คุณอาร์ตเจอ
ใช่ครับ
แล้วช่วงเวลาที่ปรากฏตัวคือสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน ก็ตรงกับคุณอาร์ตเจออีก มันสอดคล้องกันอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
เหมือนตำนานถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออธิบายเหตุการณ์แปลกๆเหล่านี้หรือเปล่าครับ
ก็เป็นไปได้มากเลยค่ะ ตำนานมักจะมีหน้าที่แบบนั้น คือพยายามหาคำอธิบายให้กับเรื่องน่าสะพรึงกลัว หรือปรากฏการณ์ที่หาเหตุผลมาอธิบายไม่ได้ มันเป็นเหมือนกลไกที่ช่วยให้คนในชุมชน รับมือกับความกลัว หรืออาจจะเป็นบาดแผลทางใจที่มันผูกติดอยู่กับสถานที่นั้นๆ
สุดท้ายคุณอาร์ตก็ไม่กล้ากลับไปแถวนั้นอีกเลยครับ แล้วก็ไม่ขับรถคนเดียวตอนกลางคืนอีกเลย
ก็คงฝังใจน่าดูนะคะ
แต่ที่สำคัญคือ ในข้อความนี้เขาย้ำว่า ทุกวันนี้ก็ยังคงมีรายงาน หรือมีคนเล่าว่า เจอหญิงสาวไม่มีหน้าที่จุดเดิม เวลาเดิม บนถนนเวนหนึ่งเจ็ดเจ็ดอยู่เรื่อยๆทุกปีนะครับ
อืม
แล้วก็ทิ้งท้ายเตือนไว้ว่า อย่าขับรถคนเดียวกลางคืน โดยเฉพาะถ้าอยู่บนถนนที่ไม่มีไฟ
เรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อนะคะ ว่าอะไรคือพลังของสถานที่ และเวลาที่มันสามารถสร้างแล้วก็หล่อเลี้ยงเรื่องเล่า หรือตำนานแบบนี้ให้คงอยู่ได้นานขนาดนั้น
นั่นสิครับ ทำไมต้องเป็นที่นี่ ทำไมต้องเป็นเวลานี้
ใช่ค่ะ ทำไมสถานที่บางแห่ง หรือช่วงเวลาบางช่วง ถึงกลายเป็นศูนย์กลางของเรื่องเล่า ความเชื่อ หรือความกลัวที่มันฝังรากลึก การที่เรื่องของถนน หนึ่งหนึ่งเจ็ด ยังคงถูกเล่าขานซ้ำๆเนี่ย มันอาจจะกำลังบอกอะไรบางอย่างกับเรา เกี่ยวกับวิธีที่ชุมชน หรือผู้คนในแถบนั้น จัดการกับความบอบช้ำ หรือความกลัวที่มองไม่เห็น ซึ่งมันผูกพันอยู่กับสถานที่นั้นอย่างแยกไม่ออกเลยก็เป็นได้นะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ